เมื่อเรารู้สึกเหนื่อยล้า หรือว่าคุณกำลังง่วงซึม จากการขับขี่ยานพาหนะบนท้องถนน ในคลิปนี้ผมมีวิธีแก้ครับ ง่ายๆเลยคือมีแอปแอปหนึ่งนะฮะที่ผมใช้มาโดยตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลไปคนเดียว หรือว่าไปกับเพื่อนเป็นหมู่คณะ แต่เพื่อนบนรถนั้นไม่ช่วยอะไรคุณเลยนะครับ ต่างคนก็ต่างนอนหลับนะครับผมเราจะขับรถไปคนเดียวแล้วเราก็รู้สึกว่าว้าเหวไม่มีใครคุยด้วยแม้แต่คนเดียว เราก็จะรู้สึกง่วงซึมนะครับ ในคลิปนี้ผมได้มีวิธีแก้อยู่วิธีหนึ่งที่ผมใช้มาตลอด และก็สำเร็จไม่เคยง่วงเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ว่าจะเป็นขับรถทางไกล ห้าร้อย กิโลเป็นต้นไปนะครับผมขออย่างเดียวอย่าเป็นแอปที่ใช้สายตามองนะครับจงเป็นแอปที่ใช้หูฟัง ถ้าใช้สายตามองแล้วมันจะเบี่ยงเบนวิสัยทัศน์ในการมองนะครับผมสมองเราจะแยกออกไปหลายทางนะครับมันจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนกันง่ายขึ้น ส่วนตัวผมนี้ใช้แอปนี้ รู้สึกว่าจะหลงทางนะครับ ไม่รู้ไปทางไหน เดี๋ยวขอเช็คแป๊บ ไปต่อ แอป Google Maps เป็นแอปนำทางนะฮะ ผมก็จะคุยกับ Siri ตามถนนไปเรื่อยๆเพียงลำพังนะครับ
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวาไปยังไฮเวย์สี่พันสี่สิบเจ็ด อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาไปยังไฮเวย์สี่พันสี่สิบเจ็ด
สาม เมื่อกี้สามร้อยเมตรทีนี้สองร้อยเมตรเร็วจังเลย ไปไงต่อทีเนี้ย เร็วๆมันจะถึงแล้วเนี่ย เอาเงียบ
เลี้ยวซ้าย
เออโอ้ยนึกว่าหายไปนึกว่าไปกินข้าว นะครับแต่ก็สนุกดีเป็นแอปที่ขำขันกันมากถึงเขาจะตอบโต้เราอะไรไม่ได้แต่เราก็จะพูดอยู่ฝ่ายเดียวนะ
อีกหกร้อยเมตรวิ่งต่อไปยังถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์ อีกหนึ่งห้าศูนย์เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์
กูมาเข้าห้องน้ำปวดขี้ นี่กูเลี้ยวในอีก
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์
เลี้ยวซ้ายจอดในซองจอดรถนี่แหละ ไม่ไหวแล้ว นะฮะรู้สึกปลอดภัยดีนะครับตาเราก็มองตรงไปข้างหน้าแต่หูเราฟังอย่างเดียวพอก็สนุกไปกับแอปได้นะฮะ เอาเป็นว่าเรามาฟังกันเลยดีกว่าครับ ต่อต่อต่อครับต่อ ขับรถผู้เดียวก็ม่วนเสย ส่วนไประยองไปจันทร์นี่ก็ตายเลยดิ ปากกึกไปน้ำทาง อ้าวลืมเข้าเซเว่นเออปั๊มหน้าแล้วกัน
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์อีกสองกิโลเมตร
ครับที่รัก ขอบคุณมากที่อยู่เป็นเพื่อนนะจ๊ะ โอ้ยมีเมียจังสี่คือสิดี สิริ ไปยังไงอะเลี้ยวไหนต่อตรงใช่ไหม ให้กลับรถสรุปผิดทางมันเปลืองน้ำมันนะครับน้ำมันแพง
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
พาไปถูกหรือเปล่าเนี่ยรู้จริงป่ะเนี่ย เลี้ยวซ้ายตรงนี้ใช่ไหม โอ้ยถูกป่ะเนาะ
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ซ้ายเล็กน้อยอ๋อมันมีซอยตรงนี้ใช่ไหมก็เลยให้ซ้ายเล็กน้อยแบบนี้บ้านผมเรียกตรงครับ
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
สามกิโลเมตรโอเคจะเชื่อ ไปยังไงนะ มันไปยังไงครับมันเป็นสี่แยกแล้วมันไม่บอกผมอ่ะถ้าไม่บอกนี้เราตรงไปใช่ไหม เอาเดี๋ยวรอมอเตอร์ไซค์ผ่านก่อนโอเค ไปตามมอเตอร์ไซค์เสียงดวงชีวิตมากับดวง <laughs> อยากกินเตี๋ยวอยากกินเตี๋ยว
เลี้ยวซ้ายไปยังรูราเวิร์ดนอหนูพอสำเภาสามศูนย์สามเก้าแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่รูราเวิร์ดนอหนูพอสำเภาสามศูนย์สามเก้า
เลี้ยวซ้ายตรงไหนครับ มันตรงนะครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่รูราเวิร์ดนอหนูพอสำเภาสามศูนย์สามเก้า
เราจะให้เลี้ยวไหน ตกลงถามถามญาติดีกว่า สวัสดีครับผมจะไปไอ้สุวรรณคูหาไหมครับไปทางไหน เอาบอกครับ จี พี เอส บอกผมตรง <laughs> ผมเกือบเข้าป่า อ๋อก็ได้กันป่ะครับ สรุปเลี้ยวเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับเนาะ ขอบคุณครับ สิริเธอนี่นะ น้ำมันพี่มันแพงนะเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวกลับไปจัดการหนักเลยนะเธอเนี่ยไม่เอาไม่เอาแบบนี้ตังค์ยิ่งหายาก ขออนุญาตถอยนะครับโอเค ตรงสิสิริไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายอย่างเดียวต้องหัดพูดคำเรียกว่าเลี้ยวขวาด้วยอ่ะปรับเส้นทางใหม่เลยสิริเร็ว จะบ่ายสามแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่ อ่ะขับตรงไป หาร้านเตี๋ยว โอ้ทางโค้ง โค้งซะเยอะเลย ชวาบ นั่นไอ้แล้วไม่ได้กินเขาอีหลีวะ โอ้ย ร้านข้างหน้าอะไรหนอสี่เก้าอร่อยดีสี่พิซซ่า
เลี้ยวขวา
อยากกินพิซซ่า อย่าเพิ่งเลี้ยวขวา ชวาบ พอพิซซ่าเลยพอร้านก๋วยเตี๋ยวซะล่ะ เออนี่แหละครับ อุ้ยหอม ไปต่อครับพี่น้องไปหาร้านก๋วยเตี๋ยว อยากกินก๋วยเตี๋ยว เลี้ยวขวา ตรงไหนน้อง อืมน่าจะเลย
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลขสองศูนย์เก้าเจ็ดอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
หนึ่งจุดห้ากิโลเมตรแมนบอกว่า แมนบ่น้อ <laughs> เออเออหนึ่งจุดห้ากิโลเมตรไอเราคือบอกว่า ห้าสิบเมตร ไหนลองเลี้ยวกลับลองเลี้ยวกลับดู นี่น่าจะเป็นตรงนี้ ชวาบ
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
อืม จากอีหยังของตัวบุสิริไปท่านไหนก็ถือมดบัดนี้ไหม โค้งกลับมากันยังถืออีก เอ้าอะไรบอก <laughs> หิวข้าวกินพิซซ่าก่อนเถอะอืม อือหือ แซ่บ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บปะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ขับต่อไปอีกสี่กิโลเมตร อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา อีกสองร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย เบี่ยงขวาเล็กน้อย เลี้ยวซ้าย อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย